Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ แน่นอนว่าเจอหน้ากันแบบนี้ก็ต้องอยู่กับช่วง Jinzwaru รีวิวกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้นะครับผมก็เป็นคีย์บอร์ดนะครับผมที่จะมารีวิวกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งในครั้งนี้จะมากับยี่ห้อใหม่ครับ โดยตัวของยี่ห้อนี้นะครับผมจะเป็นยี่ห้อที่ชื่อว่า Ajazz ครับ ซึ่งจะมีการ cross กับตัวของ Narcode X ด้วยครับ ใครนะครับผมที่ใช้ตัวของ Bluetooth นะครับผมแบบว่าเชื่อมต่อ iPad หรือว่าตัวของคอมพิวเตอร์โดยที่แบบว่าไม่อยากจะมีสายระยงระยาง ตัวนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ งั้นมาขออนุญาตแนะนำเลยครับผมกับตัวนี้ครับ ajazz AK แปดเจ็ดหนึ่ง ครับ อันนี้เป็นกล่องเฉยๆนะ เดี๋ยวให้ดูตัวจริง นี่ตัวจริงจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ตัวจริงเป็นแบบนี้เลย สวยงามมากๆ คือเอาจริงๆ ต้องขอบอกก่อนว่าภายนอกนะครับผมจริงๆ ตัวนี้จะเป็นสีดำแต่มันมีตัว custom มาให้ ซึ่งตัว custom เนี่ยมันสวยมากๆ เพราะมันเป็นสีแดง ซึ่งมันตอบโจทย์ผมสุดๆเลย ผมเนี่ยพูดตรงๆว่าตอนนี้มาใช้คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นตัวหลักแล้วนะครับผมหลังจากที่ตัวเก่าผมใช้ของตัว Tsunami ตัวนี้ก็มีการเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ปัจจุบันแล้ว เพราะว่าอะไร เดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังครับ แต่ก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวของ ajazz AK แปดเจ็ดหนึ่ง กันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อเต็มของมันคือ ajazz AK แปดเจ็ดหนึ่ง California Sunset Wireless Hotspotable Dual Module นะครับอืมชื่อมันยาวซะเหลือเกินนะ เอาจริงๆ มันเป็นคีย์บอร์ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมมีทั้งหมด แปดสิบเจ็ด คีย์นะครับผมเป็น Mechanical Keyboard นะครับซึ่งที่ผมได้รับมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Red Switch แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่อยากได้ Red Switch อยากได้เสียงมันลั่นกว่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวของ Blue Switch ได้เหมือนกันนะครับ สั่งซื้อเป็น Blue Switch ได้เหมือนกันนะ ซึ่งความเจ๋งของตัว เอ เค แปดเจ็ดหนึ่ง ตัวนี้นะครับผมอันดับแรกคือมันเป็นตัวที่สามารถ connect ได้ทั้ง สอง โหมดนะครับ โหมดแรกเนี่ยจะเป็นตัวของ Bluetooth นะครับผมซึ่งเราเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับตัวของ iPad เราได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามโทรศัพท์อะไรยังไงนะครับ สามารถ detect นะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธกับตัวนี้ได้เลย อันนี้คือ หนึ่ง สอง นะครับผมสามารถเชื่อมต่อแบบเป็น wireless ได้ด้วย เป็นการเชื่อมต่อแบบ สองจุดสี่ นะครับผมแล้วก็สามารถ hot swap switch ได้ด้วยนะครับผมรวมถึงมีระบบ anti ghosting นะครับทั้งหมด สิบเก้า คีย์ด้วยกันนะครับรวมถึงเป็นคีย์บอร์ดที่มีทั้งหมด แปดสิบเจ็ด คีย์นะครับผมก็เอาง่ายๆว่าไม่มี numpad ละกัน ตัวนี้ไม่มี numpad นะครับแต่ว่าตัวเลขก็อยู่ตรงนี้แทนแล้วก็ที่สำคัญคือมีตัวเปลี่ยนภาษาให้ด้วยตรงนี้นะ และที่สำคัญนะครับผมสิ่งที่ผมชอบมากนะครับคือวัสดุของเจ้าตัวนี้มันเป็นแบบ ABS นะครับผมก็คือแข็งแรงนะครับผมแน่นมันไม่เหมือนแบบเป็นพลาสติกกองแก๊งอ่ะเออเนี่ยมันมันเป็นคีย์บอร์ดที่ไม่ไม่ไม่กองแก๊งเลยครับมันค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้นะครับผมตั้งแต่ตัว Mac แล้วก็ตัว Windows ใช้งานได้หมดเลยนะครับทีนี้ผมลืมให้ดูอุปกรณ์ในกล่องแต่มันไม่ยากหรอกมันนิดเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูสั้นๆเลย อันดับแรกนะครับผมจะเป็นคู่มือตัวนี้นะง่ายๆเลยนะครับผมก็เป็นคู่มือต่างๆครับอธิบายเกี่ยวกับการใช้งานต่างๆ ก็ลองไปศึกษากันได้นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับจะเป็นตัวของ แหวนคีย์นะครับแบบนี้นะครับซึ่งทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนคีย์ของตัวคีย์บอร์ดได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมจะเป็นชุดคีย์บอร์ดหนึ่งอันนะซึ่งผมเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนแรกคีย์บอร์ดมันจะเป็นสีเทานะครับผมตรงปุ่ม spacebar ทุยตรงปุ่ม spacebar นะครับแต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะซึ่งเขาบอกเลยว่ามันสวยงามมากๆเลยนะครับนี่อ่ะผมให้ดูอีกทีนึงนี่เห็นไหมตอนแรกผมเป็นสีเทาแบบนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้คำถามถามว่าไอ้เจ้า AK แปดเจ็ดหนึ่ง เนี่ยมันเหมาะกับใครนะครับอันดับแรกเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้พื้นที่เยอะนะครับผมสามารถใช้พื้นที่ได้แบบว่าประหยัดในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ประหยัดถึงขนาดว่าแบบเป็นตัวเล็กเหมือนตัวอื่นนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยหนึ่งคือมันมีตัวเปลี่ยนภาษาจุดเด่นคือไม่มีเปลี่ยนภาษาคือผม love ตัวเปลี่ยนภาษามากผมไม่อยากจะมากด shift กดนั่นกดนู่นกดนี่เพื่อเปลี่ยนภาษาคือผมอยากกดปุ่มเดียวแล้วจบซึ่งตัวนี้มีสองมันกระทัดรัดมันเหมาะสำหรับใครที่เล่นแบบเป็นคีย์บอร์ดเล่นเกมนะครับเพราะว่ามันสบายตรงที่ว่ามันประหยัดพื้นที่แล้วที่สำคัญคือใครที่ไม่ชอบสายนะครับคือแบบที่ผมถืออยู่เนี่ยคือผมใช้งานได้นะนะฮะแต่มันไม่มีสายนะครับผมมันก็จะมีตัวของ ยู เอส บี ข้างหลังตรงนี้นะครับผมนี่นี่ตรงนี้มันจะเป็นรู ยู เอส บี ให้นะครับเอาไปเสียบที่คอมพิวเตอร์แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยส่วนถามว่าพี่แล้วมันชาร์จแบตยังไงวิธีชาร์จแบตของมันนะครับจะอยู่ข้างหลังตรงนี้ครับเราแกะออกมาแบบนี้ปุ๊บนะนี่ครับเราแกะออกมาปุ๊บนี่ครับเราใส่ถ่านไปสองก้อนนะครับผมเราใส่ถ่านไปสองก้อนก็สามารถที่จะใช้งานมันได้เลยซึ่งนี่เป็นข้อดีและข้อเสียอ่ะข้อดีข้อเสียยังไงข้อดีของมันนะครับนั่นก็คือมันไม่มีสายครับมันไม่มีสายมันดีมากๆมัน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 เจ๋งตรงที่ว่าไม่ต้องมาห่วงว่าแบบเออสายจะพลุงพลังสายของสายขาด no จบปัญหาเลยนะครับตรงนี้คือแบบเราจะเดินไปหลังบ้านแล้วเราก็กดคีย์บอร์ดมันก็ยังใช้งานได้แล้วมันระยะทางค่อนข้างที่จะก็ก็ก็ไกลเลยนะนิดนึงอ่ะเออประมาณนั้นก็คือสามารถใช้งานได้นะครับเราแบบไปนอนอยู่บนเตียงเนี้ยกดปุ่มนั่นนู่นนี่ก็สามารถใช้งานได้นะครับไม่ต้องมาอยู่หน้าจอของมันเป็นข้อดีแต่ข้อเสียของมันก็คือมันต้องใช้ถ่านซึ่งการใช้ถ่านเนี่ยบางทีบางทีวงเล็บว่าบางทีนะครับเราใช้งานไปอยู่ปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยเราลงแรงอยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบเราไม่มีถ่านขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีถ่านปุ๊บเราใช้งานคีย์บอร์ดไม่ได้เลยนะครับผมนี่เป็นข้อเสียอีกหนึ่งข้อที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปแต่ข้อดีหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากนะครับผมก็คือใครก็ตามนะครับที่มี iPad อย่างผมเนี่ยมี iPad อยู่เนี่ยก็สามารถที่จะสลับโหมดข้างหลังนะครับผมเนี่ยเปลี่ยนโหมดปุ๊บกลายให้ตัวของคีย์บอร์ดตัวเนี้ยไปใช้งานกับตัวของ iPad ผมได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันเจ๋งมากๆดังนั้นผมบอกเลยครับว่านี่เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็ตัวของเอ่อ iPad อะไรต่างๆนี่ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมสนนราคานะครับผมอยู่ที่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทแต่แน่นอนนะครับผมถ้า Jinzwaru มาแบบนี้ไม่ได้มีเพียงแค่นี้อย่างแน่นอนนะครับตอนนี้นะครับผมมีตัวของ Shopee นะครับผมที่มีตัวของ สิบเอ็ด สิบเอ็ด Big Sale นะครับผมโดยจะมีโปรโมชั่นนะครับผมอยู่ที่วันที่ หก เจ็ด แปด นี้นะครับผมอย่าลืมไปกันใครอยากนะครับผมได้ราคาพิเศษสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับโดยจะมี flash sale อื่นๆด้วยนะครับผมจะมีตัวของ Tsunami เอ็ม เค หกแปด นะครับผม เจ เอ็กซ์ หกสิบเอ็ด แล้วก็ตัวของ เจ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ ราคาก็เรียกเลยว่าลดพิเศษกันมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี Special Voucher ด้วยนะครับผมราคาส่วนลดเพิ่ม ห้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยห้า บาทด้วยนะครับ ซึ่งเขาบอกเลยครับว่าสามารถใช้โค้ดนี้ในการลดราคาลงไปได้นะครับผมจาก เจ็ดร้อย กว่าบาทก็ลดลงไปเหลืออีกแค่ประมาณแบบ ห้าร้อยหกร้อย กว่าบาทอะคุ้มนะครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ามันใช้ได้ทั้ง สอง ระบบใครที่มี iPad ด้วยคุ้มมากนะครับแล้วก็ตัวนี้วัสดุดีเกินเหตุนะ เป็นแบบเกรด ABS เลยอะคือค่อนข้างที่จะเจ๋งมากๆเลยเดียวนะครับ ดูฟังจากเสียง เห็นปะส่วนประกอบค่อนข้างแน่นจริงๆนะครับ ดังนั้นผมแนะนำเลยว่าใครนะครับที่อยากได้คีย์บอร์ดบลูทูธไร้สายสวยที่แน่มันสวยนะครับผมมันสวยนะ แล้วก็ยังเป็น Mechanical Keyboard อีกเนี่ย เจ้าตัวนี้ครับผม ajazz AK แปดเจ็ดหนึ่ง ตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอนครับ ใครสนใจนะครับ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปแล้วไปซื้อได้เลยนะครับผมผมทิ้งไว้แล้วมี voucher อะไรส่วนลดพิเศษด้วยนะครับงั้นนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Tsunami นะครับผมที่ส่งเจ้า AK แปดเจ็ดหนึ่ง มาให้ผมได้รีวิวนะครับผมก็ขอขอบคุณณที่นี้ด้วยนะครับ โดยคลิปหน้านะครับผมจะมาเป็นมินิรีวิวตัวไหนอีกก็เดี๋ยวรอติดตามได้เลยครับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ